ก็ขอกล้าฟันเดียวนึงด้วยครับเหล่อเฉยเกมฟันอานอังาสองอันนี้ครั้งนี้เราจะคลิปที่น้วที่เราได้ทาส่วนสรุปส่วนที่สามก็คือส่วนสดท้ายของภาคหนึ่งและนี่ก็คือส่วนสรุปของภาคสอม่ใม่อันนี้ขอเวลาเลยก็ก็เคยดูมาบางทีนะก็เห็นว่าเขาเล่นหืึเล่นเล่นเล่นยากนะ เล่นยาแต่เราก็จะเล่นอยู่ดีเหมือนภาคหนึ่งะฮะแต่ภาคนี้คือเล่นยากจริงนะผมแพ้มาหลายรอบคือผมไปแอบเล่นมาก่อนผมมาทำ YouTube ยูทูบอะเออเพราะว่าผมก็เคยซื้อมาแล้วเรามาลองเล่นดูก่อนเออคืนห้า ผ่านคืนสี่ยังไม่ได้ทุกคนโอเคก็เลิกเรียกวันเดียวโอเคก็วันคือผมไม่ได้รู้ว่าคร่าวๆว่าตัวละครที่เราจะได้เป็นในภาพนี้คือในภาพสองนี้คือตัวละครที่เราจะได้เป็นในภาพนี้คือเจ้า factory f a c t u n o factory อ่ะเขาเรียกว่า factory กันเออจำชื่อไม่ค่อนะย,ย,ยไอด้ factory factory ปิด New Game เสิโอเค ้านไฟได้อด d ฟดีได้ชวนที่คุณมาทำงานกังคืนภายในเจ็วันซึ่งผมก็จะเล่นแค่หวันเดียคืนที่หนึ่งวันคือเราจะเล่นรวมกันสองคืนเลยนะอ๋อเปิดไฟได้เองใส่สับเองกัน I'm uh, here to okay. talk you through some of the things you can expect okay. to see on uh, your first week here to help you get started down this new and exciting career path. Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. You know, uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while. But I want to reassure you, faster entertainment, committed to family fun, and above all, things They've spent the small fortune on making animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility, they have the more crime in the But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can protect a predator all the way. And like we should be paying them to guard uh, you. Now, that being said, don't so news. Kinks, uh, you're only the second part to work at that location. Uh, the first guy finished his week with complaints about conditions. Uh, we switched over to day shift. So, hey, look, right. Uh, mainly his first concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his food Now, from what we know, that should be impossible, So that restaurant should be the safest place on earth. So, while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robot would never be in a proper night mode. So, when it's it quiet, they think they're in the wrong room. So, then they go try to find where the people are, in this case, that's your office. So are temporary solution is this. There. There's a mean with box over by the fire counter in his and he wound up remotely. So, just every once in a while, switch over to the quiet up for a few seconds. พูดเยอะมากรองเสียงหน่อยก็หยุดนะไม่รู้ว่าใส่ชักพันหรือเปล่าแต่ก็ใส่ชักโอเคก็ความยากมันก็อยู่ที่ถ้าเราไม่ยอมกดอันนี้มันอย่างทผมบอกตอนแรกที่ผมใส่เอ่อที่โฟร์ไกด์พูดนะมันจะเกิดความบันไดติดขึ้นโอเคโอเคแล้วเรากดชักเสียงแล้วก็แต่ว่าความยากของเนี่ยคือห้าคือสี่คือห้าอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าเกมตรงนี้เราต้องเปิดไฟระดัโอเคก็ที่ผมผมก็มีประสบการณ์จากตรงนั้นแล้วทุกคน ฉะนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนีโอเคเราเคยเล่นทุกภาคแล้วแต่ยกเล็นภาคภาคภาคเก่าเพราะว่ามันอยู่ใน,นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเพจสโตนะอ้าเฮ้ยทำไมดูจังคือแรกดูขนาดนี้เลยหรอัวอะไร ไม่ค่อยคุ้นชินด้วยไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ยคือแคือเราของผมห้ามันไปก,กันหมดหมดแล้วอะแคมสูตรแคมสูตรเก้าหรเราจะไม่ต้องไปดูมาเลยเพราะว่ามันมีตัวแล้วมันเริ่มอีกอย่างหน้าจะไม่กลับไปใช่เพราะมันกลับไปผมก็คงจะเอ่อ,อหนอ่งใกล้มากใกล้ ดี a, right ๋ย an. okay. huh? oh. uh ังเช็ด so ด้านขวานะเดี <oz> ่ยคือสเต็ปขนจะมีอยู่แค่นี้นะเช็ดไปเรื่อยๆแล้วก็เช็ดว่ามันไหลเออบางทีก็ลืมปล่อยบ้านนะบางทีเฮ้ยทำไมรู้สึกคืนแน่ันต้วอ่าดูแบบมันไหลมาแล้ว โอเคช so ุดนี่ถูกปุ่มนี้ตลอดหรก่นโคแจกกระูเยอะือ่าเหรอืมเสียวสงั้นตนนี้เราก็ดูนะเดิ๋กวอยู่ไหนถ้ามันอยู่ด้านหน้าอย่างนี้เรา โอ้โอเลขอะไรนี่ยโอ้โหมันตัดสนใจถูกไปตัดสใจถูกมัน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 โอเคทำไมคือเลขอะไรเนี่ยือเลขสอง I <laughs> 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 uh, <laughs> <yeah, laughs> don't think your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By uh, right now, you've <laughs> noticed the older models sitting in the back room. The other one is the location. We should use the parts now. The idea is to look at them. Uh,

แล้วก็เทคนิคการสู้กับเจ้าเอา่อเจ้าเจ้าตัวบีบีนะคือวิธีการทำไงเราจะดูจากเสียงมันลิปปันฮะมาดูดูว่าใครมามั่งเมื่อกี้ต้องคัดไปนิดนึงโอ้โหบีบีมันมันคนมาคืนที่สามไม่ใช่โอ้โหเพราะ โอเคต้องเอาไฟเล่นนาโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วนะเนียโอเคมันโหของมันคือส่งมันยากขนาดนี้วะเนี่ย ฟัซี่ไปแล้วนะทซี่ถ้าคืหนหลังๆมันโอบไฟหลีหล,หลีนะเฮ้อู้หูไฟดีไฟดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะสังเกตแล้วต้องรีบขุด R.I.P Long Sus её Hрост 300 เค็อคซี่น่าจะมาข้าลงลอาเยอะขนาดดูวิธีกอนเล่นน่ะขนาดเล่นของมสีนี่แบบหหัวเราแน่ทีน่าจะหัวรรรรไม่กลัวน่าจะเล่นตัวนั้อะไรเปิดซีฮะกลัว,วเป็นนะ โอ,โอ้ปิดไม่ได้ไใช่มอโอ,อ,โอ้ตัวดีครับเดีนะ๋ยวฮะ อะไรอะไรเหรออะไรเหรออรรอ๋อมองมันเลยไม่เห็นเลยโองเห็นแนละ้วเดี๋ยวผมเปิดไฟทุกคนดูเหมือนเราจะอยู่ในเฟดี้นะโอ้โหเฮ้ยเนี่ยผมมาเจอแล้วเนี่ยเอ่อนิมพักแรกใช่ไหม อะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยคืนสองคอ่เพราะเราไปคืนที่สามต่อในอีกทีนี้นะผมคิดว่าน่าจะจบไม่สวยและคลิปนี้เราจะนานเหมือนเอ่อต้องย้อนในคลิปเอ่อภาคหนึ่งเอ่อคืนที่ห้าย้อนต้องไปลิปโหหายไปชั่วโมงเออแล้วบางทีก็ต้องคัดนะว่าบางทีมันก็ไม่ได้นะอ,อ ทุกคนคิดสภาพคืนที่หนึ่งมันควรเป็นดีๆเหมือนคืนที่เหมือนภาคที่หนึ่งคืนหนึ่งนะผพก็แบบอ๋อไม่มีเลยหรอตอนแรกผมคิดว่าผมอาจจะทำสอง 2, คืนนะไม่ก็แต่ว่าตะโกนอนไม่ยากขนาดนั้นนะพำไมเดี๋ยวนี้มันดูยากกว่าตะกนนะตะกอนคือแบบแบบืผับชิวๆเลยคืนที่หนะึ่งทำไมเดี๋ยวนี้มันดุร้ายเกินนะ โดยเฉพาะคืนที่สองคืนที่สองนี่ดืมากดุผมก็ลืมนะว่าฟ็อกซี่จะมาแล้วบีบีก็จะมาบีบีก็คือเป็นชื่อของตัวตัวตวลกนะที่ผมได้บอกไปที่มันจะมีเสียงเฮเสียงขับดเด็กๆนะแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าแฟนของเขาจะออกมาด้วยคือแฟนของฟล็อกซี่อ่ะเบนเกอเออเบนเกผมไม่คิดเลยว่าจะมาเออแล้วว่าแต่เบนเกเข้ามาตอนไหน เออตอนแรกมันอยู่ในท่อใช่ไหมเอ่อแล้วอยู่มันหายไปไหนแสดงว่ามันเข้าในห้องแต่ว่ามันเกือบจะกินผมได้และผมแต่ผมรอดโอเคก็ใครชอบกดนแลกใครชอบกนใชชอบมากกดซับคร b e ชอบมากมากกดแตพรี๊เป็นลาดคลิปใหม่ๆรวสวยกู๊ดบายนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ทุกนเราจะให้เหมือนเดิมแล้วสวยกู๊ดบาย